ประชาชนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวกันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีแรงกลับมาเรามาทำงานต่อหลังสงกรานต์กัน ครับ อะไรนะครับ
เล่นคลื่นมนุษย์ด้วยไหมคะ
อ๋อดีดีดีมาเพื่อสิ่งนั้นมาเพื่อสิ่งนั้น <laughs> มันเป็นคือสงกรานต์มันเป็นเทศกาลที่นักการเมืองได้ใกล้ชิดประชาชนเนาะมันก็ดีที่เราได้ออกจากสภาแล้วก็มาได้อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนที่กำลังมีความสุขอยู่มันก็มีไม่กี่ครั้งในหนึ่งปีที่ได้มีโอกาสแบบนี้
โอ้ยน้อ เฮา เฮา โอ้ยละน้อ มา เด้อมา มาเด้อมา มามวนมายาวเด็กน้อยหนุ่มสาวบ่าวเฒ่าก็ให้มา ฝันอยู่ใสในเมืองหรือดงป่าให้แล่นแก่นเข้ามาโฮมบุญห่วมไผบ่ว่าอยู่หมองใดบ่ว่าสนศาสตร์ใดก็มามวนนำกันเมืองดอกคูณเสียงแคนแจนแล่นแจนแล่นขอนแก่นหมองเก่า ขอนแก่นหมองเก่า มา เด้อมางานบุญอีสานสงกรานต์บ้านเฮา มาเด้อมาสนุกสนานขอนแก่นมองเก่า ใครไม่ว่าอยู่ที่ใดไม่ว่าชนชาติใดก็มามวนนำกัน เที่ยวเมืองดอกคูณเสียงแคนจะละแล่นแล่นแล่นขอนแก่นมองเก่า
ดอกคูณบ้านเฮาก็บานแล้ว แล้วเธออยู่ไหนพร้อมหรือยัง เสียงแคนแววมาแล้วอีกครั้ง แล้วเธอล่ะยังคิดถึงไหม นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอสงกรานต์ปีนี้มานะเธอ บุกคอนแก่นกันปีนี้ยิ่งใหญ่ สุขีวิถีไทย ถนนข้าวเหนียวนะที่เก่าสัตว์น้ำคลายร้อนที่บ้านเรา แล้วเรามาเล่นคลื่นมนุษย์ให้สุดมิตรภาพ
ฮักแพงคือเก่านั่นลาเด้อพร้อมกันขอนแก่น Together มาเด้อมางานบุญอีสานสงกรานต์บ้านเฮา มาเด้อมาสนุกสนานขอนแก่นมองเก่า ใครไม่ว่าอยู่ที่ใดไม่ว่าชนชาติใดก็มามวนนำกัน เที่ยวเมืองดอกคูณเสียงแคนจะละแล่นแล่นแล่นขอนแก่นมองเก่า
ดอกคูณบ้านเฮาก็บานแล้ว แล้วเธอละไปอยู่ที่ไหน สงกรานต์บ้านเฮามองเก่าเด้อเด้อเด้อนะเด้อเล่นคลื่นมนุษย์ด้วยกันไหม ยกมือขึ้นมาให้สุดแขนร้องเพลงด้วยกันละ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 
มา